แต่เดิมอุทัยธานีเป็นจังหวัดที่แทบจะไม่มีคนรู้จัก นอกจากอุทัยธานีจะมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แล้ว ยังมีภูมิอากาศแบบเชียงใหม่ โดยมีระยะทางไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก พัฒนาการของการท่องเที่ยวอุทัยธานี เริ่มจากการที่ภาคเอกชนนำเรื่องที่พัก การท่องเที่ยวธรรมชาติ มาเป็นสิ่งดึงดูดผู้มาเยือน ซึ่งในช่วงแรกก็เป็นข้าราชการเป็นส่วนใหญ่ หากสืบสาวความเป็นมาของการท่องเที่ยวในตำบลแก่นมะกรูด อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี พบว่าเมื่อมองย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2557 เราเพิ่งจะเห็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวแก่นมะกรูด ทั้งนี้ก่อนหน้านั้น หากเราดูแผนที่การท่องเที่ยวจังหวัดอุทัยธานี จะพบว่าแทบไม่มีข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวแก่นมะกรูดเลย มีเพียงการระบุตำแหน่งอำเภอบ้านไร่เท่านั้น ในปีพุทธศักราช 2557 ถึง 2559 เริ่มมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวแก่นมะกรูดอย่างจริงจัง มีแผนที่แสดงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ พร้อมรายละเอียด ซึ่งนับเป็นการพัฒนาการท่องเที่ยวในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2560 แผนที่ท่องเที่ยวแก่นมะกรูด มีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น มีการระบุสถานที่ท่องเที่ยว ที่พัก ลานกางเต็นท์ ร้านอาหาร รวมถึงข้อมูลหน่วยงานที่สามารถติดต่อสอบถามเรื่องการท่องเที่ยว ในปีพุทธศักราช 2561 พื้นที่แก่นมะกรูด มีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ลงไปให้ความช่วยเหลือเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณ และทรัพยากรต่างๆ ส่งผลให้ในปีพุทธศักราช 2562 เราจะเห็นได้ว่ามีแผนที่ท่องเที่ยวแก่นมะกรูดแบบละเอียด แสดงจุดท่องเที่ยวจำนวน 17 แห่ง โดยในปีพุทธศักราช 2561 มีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวแก่นมะกรูดประมาณ 42,000 คน ในขณะที่ในปีพุทธศักราช 2562 มีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวแก่นมะกรูดประมาณ 36,000 คน การท่องเที่ยวแก่นมะกรูดที่ผ่านมามีข้อสังเกตดังนี้ 1. การท่องเที่ยวที่ผ่านมาเน้นจุดสนใจสถานที่ท่องเที่ยวที่บ้านไร่ โดยที่แก่นมะกรูดเป็นเพียงจุดแวะจุดหนึ่งไม่ได้เป็นพื้นที่หลัก การส่งเสริมสถานที่ท่องเที่ยวส่วนมากจะเน้นในส่วนของบ้านไร่ก่อน เช่นต้นไม้ยักษ์ที่บ้านสนำ วัดถ้ำเขาวง จากนั้นจึงค่อยแวะขึ้นไปเที่ยวแก่นมะกรูด 2. จุดดึงดูดของแก่นมะกรูด คือสภาพธรรมชาติที่สวยงาม สภาพอากาศที่หนาวเย็นในช่วงปลายปี ทั้งที่อยู่ในภาคกลางของประเทศไทย และระยะทางไม่ห่างจากกรุงเทพมากนัก สิ่งที่ดึงดูดคือดอกไม้เมืองหนาวและพืชเมืองหนาว เช่นสตรอเบอรี่ 3. นักท่องเที่ยวมีจำนวนมาก เฉพาะในเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมเท่านั้น ส่วนในช่วงเดือนอื่นๆของปี ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวแก่นมะกรูดมากนัก กิจกรรมท่องเที่ยวและการค้าขายจึงเน้นช่วงเวลานี้ ในขณะที่ช่วงเวลาอื่นๆของปี แก่นมะกรูดค่อนข้างเงียบเหงา โฮมสเตย์ ร้านค้า ร้านอาหารส่วนหนึ่งปิดตัวลง 4. นักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆ ในช่วงอื่นของปี มีกลุ่มจักรยานยนต์คันใหญ่หรือบิ๊กไบค์ แล้วก็กลุ่มรถเผชิญทางวิบากหรือออฟโรด ซึ่งส่วนหนึ่งมักจะเข้าไปบริจาคสิ่งของ หรือร่วมทำกิจกรรมที่โรงเรียน 5. ผลผลิตทางการเกษตรที่ขาย ส่วนใหญ่นิยมขายเป็นของสด ยังไม่ได้แปรรูปมากนัก เน้นขายความสดใหม่จากแหล่งปลูก และมีชาวบ้านเป็นผู้ขายเอง ส่วนของที่ระลึกสำหรับขายนักท่องเที่ยวยังมีจำกัดและยังไม่หลากหลาย ตำบลแก่นมะกรูด มีชาวกะเหรี่ยงโปอาศัยอยู่มากกว่า80%แต่วัฒนธรรมของชาวกะเหรี่ยงแทบไม่ปรากฏเลยเวลาพูดถึงแก่นมะกรูด หรือถ้าปรากฏก็เป็นเพียงฉากหลังของการท่องเที่ยว อาทิเช่น การแต่งกายด้วยชุดกะเหรี่ยง หรือใส่ผ้านุ่งลายกะเหรี่ยง แล้วถ่ายภาพตามจุดเช็คอิน การท่องเที่ยวแก่นมะกรูด น่าจะทำให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยงแก่นมะกรูดบ้าง ทำอย่างไร วัฒนธรรมจึงจะเป็นสาระหลักของการท่องเที่ยว และการท่องเที่ยวที่สร้างสรรค์ บนฐานวัฒนธรรมแห่งการอนุรักษ์จะเป็นอย่างไร ชุมชนที่มีวัฒนธรรมสอดคล้องและพึ่งพาธรรมชาติ อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ธรรมชาติได้ แต่การท่องเที่ยวธรรมชาติล้วนๆ จะไม่ได้แต่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของชื่อ เกี่ยวกับชุมชนข้างเคียง และความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนกับแหล่งธรรมชาตินั้นๆ รวมทั้งความคิดความเชื่อ และแนวปฏิบัติที่ทำให้เกิดการดูแลรักษาอย่างยั่งยืน จนกระทั่งคนภายนอก มีโอกาสเข้ามาชื่นชมได้ ความสร้างสรรค์อีกประการ คือการให้คนในชุมชน มีโอกาสบอกเล่าเรื่องราว ประสบการณ์ และความสำคัญของแหล่งธรรมชาติจากมุมมองของชุมชนเอง เป็นมัคคุเทศก์ในการนำเที่ยว รวมทั้งการสร้างสรรค์กิจกรรมบางอย่าง เพื่อให้คนที่มาเยี่ยมเยียนได้เข้าถึง และเข้าใจวิถีชุมชนมากขึ้น คณะวิจัยได้สำรวจพื้นที่แก่นมะกรูด พร้อมทำเครื่องหมายสถานที่สำคัญ จุดสนใจต่างๆลงบนแผนที่ จากนั้นได้เลือก 4 พื้นที่ที่จะพัฒนาข้อมูลต่อ ได้แก่ 1. เส้นทางศึกษาธรรมชาติ วัฒนธรรม เรียนรู้วิถีแห่งป่า และลำห้วยของชาวกะเหรี่ยง 2. เส้นทางป่าชุมชน พฤกษศาสตร์พื้นบ้านกะเหรี่ยง และรอยพระพุทธบาทกลางป่าบ้านคลองสะเหลา 3. เส้นทางสู่บ้านคลองสะเหลา สุดทางแก่นมะกรูด และ 4. เส้นทางหมู่บ้านกะเหรี่ยง และวิธีการปรับตัวของกะเหรี่ยงรุ่นใหม่ ในสวนผสมบ้านอีมาดอีซาย เรามาลองดูโปรแกรมการท่องเที่ยวเส้นทางศึกษาธรรมชาติ วัฒนธรรม เรียนรู้วิถีแห่งป่าและลำห้วยกัน ผืนป่าใหญ่มอตาจอย หากมองจากแผนที่จะเห็นว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวยังเป็นพื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์ เป็นผืนใหญ่เชื่อมต่อกัน เพียงแต่ถูกแยกออกอยู่ช่วงหนึ่ง โดยถนนสายหลักที่ไปยังแก่นมะกรูด จากภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นว่าพื้นที่สองข้างทางส่วนใหญ่ ถูกเปิดกลายเป็นไร่สวน เห็นเป็นแถบสีน้ำตาลอย่างชัดเจน ป่ามอตาจอย มีต้นพระเจ้าห้าพระองค์ขนาดใหญ่ หนึ่งในลุกขมรดกของแผ่นดิน คณะวิจัยเลือกพื้นที่แห่งนี้ เป็นแหล่งเรียนรู้วิถีวัฒนธรรมของชาวกะเหรี่ยง โดยจะพัฒนาเส้นทางที่เริ่มต้นจากที่จอดรถ เลียบข้างทาง แล้วเดินลงไปบริเวณลำห้วย เรียนรู้เรื่องลำห้วย และสัตว์น้ำเล็กๆ รวมถึงพืชบริเวณลำห้วย เส้นทางจะผ่านบริเวณที่ชาวกะเหรี่ยงหุงหาอาหารในพิธีกรรมประจำปี เดินต่อไปยังลานลุกขมรดก และพื้นที่ทำพิธีกรรม ผ่านห้วยกระสุนที่เป็นแหล่งน้ำซับสำคัญบริเวณนี้ ผ่านเถาพลูที่ชาวบ้านปลูกมานานจนเถาพลูเลื้อยขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่ ผ่านต้นอบเชย แล้วเดินย้อนกลับมายังที่จอดรถ เส้นทางนี้มีจุดสนใจประมาณ 10-15 จุด นับเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องความหลากหลายของวัฒนธรรม ความหลากหลายของธรรมชาติ และการหากินของชาวกะเหรี่ยง เพื่อการทำความเข้าใจในวิถีกะเหรี่ยงได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เส้นทางนี้มีความยาวประมาณ 700 เมตร เป็นทางราบ ทางเดินค่อนข้างสบาย พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ร่มครึ้ม และมียุงแมลงบ้าง นอกจากนั้นยังต้องเดินลัดเลาะไปตามลำธาร ผู้ที่จะเดินเส้นทางนี้ควรเตรียมตัวสวมเสื้อผ้าให้รัดกุม และควรสวมรองเท้าที่สามารถลุยน้ำได้ โปรแกรมนี้เริ่มต้นจากสำนักสงฆ์คลองสะเหลา ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่ที่ 2 บ้านคลองสะเหลา เส้นทางนี้มีระยะทางประมาณ 1,000 เมตร ทางเดินสบายๆ แต่หากเดินในช่วงเที่ยงหรือบ่าย อากาศจะร้อนอบอ้าว เพราะป่าชุมชนไม่ร่มครึ้มแบบป่ามอตาจอย เส้นทางเดินข้ามลำธารสองสาย บางช่วงบนเส้นทางมีความสูงชัน ผู้ที่จะเดินเส้นทางนี้ควรเตรียมตัวสวมเสื้อผ้าและรองเท้าให้รัดกุม สวมหมวกเพื่อป้องกันแสงแดดและพกขวดน้ำติดตัวไปด้วย คณะวิจัยได้เดินสำรวจเส้นทางดังกล่าว โดยการนำทางของลุงจูง มัคคุเทศก์ชาวกะเหรี่ยงโป ซึ่งพาเดินลัดเลาะไปตามทางธรรมชาติ เข้าไปในป่าชุมชนที่มีจุดสนใจหลายแห่ง เช่นต้นไทรที่มีการประกอบพิธีค้ำต้นไทรของชาวกะเหรี่ยง ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ ต้นสะเหลา ต้นยางน่อง ที่ปรากฏร่องรอยการตัดฟันบริเวณเปลือกรอบลำต้นขนาดใหญ่ ชาวกะเหรี่ยงนิยมนำยางของต้นยางน่องมาชุบลูกธนูหรือลูกดอก เพื่อที่จะนำไปล่าสัตว์ในป่า แหล่งว่านชนิดต่างๆ เช่นว่านกระดูกไก่ดำ ว่านค้างคาวดำ เป็นต้น สุดเส้นทางสายนี้เราจะพบกับลำธารที่มีหินก้อนใหญ่ มีรอยคล้ายรอยพระพุทธบาท ซึ่งชาวกะเหรี่ยงและผู้คนในแถบนั้นต่างให้ความเคารพนับถือ โดยจะมีการจัดพิธีกรรมประจำปี จากนั้นเดินย้อนกลับออกมาตามเส้นทางเดิม ในครั้งหน้า คณะวิจัยจะสำรวจเพื่อค้นหาเส้นทางเดินเป็นวงรอบ โดยไม่ต้องย้อนกลับทางเดิม เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ วัฒนธรรมนี้ นับเป็นตัวอย่างที่เราจะได้เรียนรู้วิถีดั้งเดิมของชาวกะเหรี่ยง ผ่านต้นไม้ ผ่านการใช้พืชพันธุ์ไม้ และภูมิปัญญาดั้งเดิม นอกจากโปรแกรมเส้นทางศึกษาธรรมชาติ วัฒนธรรม และสมุนไพรในป่าชุมชนแล้ว ยังจะมีเส้นทางสู่บ้านคลองสะเหลา ที่เริ่มจากอ่างห้วยแม่ดีน้อย มาสู่บ้านทอผ้า บ้านปราชญ์ชาวบ้าน สำนักสงฆ์ โรงเรียนบ้านคลองสะเหลา และโฮมสเตย์สวนผสมของลุงจูง ซึ่งเส้นทางนี้สามารถพัฒนาต่อยอดให้กลายเป็นเส้นทางเรียนรู้ภายในชุมชนได้ อีกโปรแกรมหนึ่งคือการท่องเที่ยวหมู่บ้านกะเหรี่ยง และวิถีการปรับตัวของกะเหรี่ยงรุ่นใหม่ในสวนผสม ชาวกะเหรี่ยงแก่นมะกรูดแทบทุกครัวเรือน นิยมทำการเกษตรโดยการปลูกพืชเชิงเดี่ยว เช่นข้าวโพด และมันสำปะหลังมานานกว่า 20 ปี เส้นทางนี้นำเราไปเรียนรู้วิธีการปรับตัวของชาวกะเหรี่ยง ที่แต่เดิมเคยปลูกข้าวโพด ก่อนที่มีบางกลุ่ม หันมาปลูกพืชสวนเกษตรผสม ปลูกพืชเมืองหนาว เส้นทางนี้จะเน้นการเรียนรู้ว่าชาวกะเหรี่ยงรุ่นใหม่ ปรับตัวจากการทำพืชเชิงเดี่ยวได้อย่างไรบ้าง และผลเป็นอย่างไร โดยเส้นทางนี้เป็นการเดินเท้าสำรวจภายในหมู่บ้านกะเหรี่ยงอีมาดอีไซ จากการวิเคราะห์การท่องเที่ยวแก่นมะกรูด การสำรวจพื้นที่ และเก็บข้อมูลทางวัฒนธรรมแล้ว จะเห็นได้ว่าแนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยวบนฐานวัฒนธรรมกะเหรี่ยงแก่นมะกรูด จะมีหลักการ 3 ข้อ คือ 1. การพัฒนาเนื้อหา
เท่านี้ที่ผมปลูกไปทั้งหมดเนี่ยประมาณมีอยู่ 4,000แต่จะเป็นพันธุ์เราหมดเลย
เรื่องราวกิจกรรมและคนเล่าเรื่อง 2. การเชื่อมโยงหน่วยงาน นโยบาย นักท่องเที่ยว และ 3. การจัดการชุมชน และจัดการความรู้ หลักการที่ 1 คือการพัฒนาเนื้อหา เรื่องราว กิจกรรม และคนเล่าเรื่อง มีรายละเอียดดังนี้ การท่องเที่ยวแก่นมะกรูดนั้น จะเน้นเนื้อหาที่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยง ขนบประเพณีดั้งเดิม ความเป็นสมัยใหม่และการเปลี่ยนแปลง และความหลากหลาย ดังนี้ ความเชื่อมโยง คณะวิจัยจะนำเสนอเนื้อหาที่ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของมนุษย์กับธรรมชาติ ความผูกพันของชาวกะเหรี่ยงต่อผืนดินและสายน้ำ เริ่มจากข้อมูลประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตของท้องถิ่น สื่อความหมายเรื่องภาษาและชื่อพื้นเมือง ยกตัวอย่าง บ้านเจ้าวัด หรือมีชื่อเรียกในภาษากะเหรี่ยงว่า จองโว ที่มีความหมายถึงต้นยางแดง หรือที่มาของชื่อห้วยขาแข้ง ก็เพี้ยนมาจากชื่อของชาวกะเหรี่ยง คณะวิจัยอยากแสดงให้เห็นว่าชาวกะเหรี่ยงไม่ได้อาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่ละพื้นที่เหล่านี้เชื่อมต่อกันอย่างไร เพราะในอดีตชาวกะเหรี่ยงมีการเดินทางข้ามไปข้ามมาหาสู่กันตลอดเวลา มีความสัมพันธ์ ภาษา วัฒนธรรมที่เชื่อมโยงชาวกะเหรี่ยงกับพื้นที่ที่พวกเขาอาศัยหากินหาอยู่ ขนบประเพณีดั้งเดิม ความเป็นสมัยใหม่และการเปลี่ยนแปลง คณะวิจัยจะนำเสนอเนื้อหาให้นักท่องเที่ยวได้รับรู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมในท้องถิ่นแล้ว วิธีคิดและแนวปฏิบัติของชุมชนชาวกะเหรี่ยงเริ่มเปลี่ยนแปลงไป โดยมีการท่องเที่ยวเป็นหนึ่งในปัจจัยในการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว เหล่านี้จะเป็นข้อมูลที่ทำให้เห็นภาพประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชุมชนกะเหรี่ยงแก่นมะกรูด เพื่อที่จะให้เห็นพลวัตที่เกิดขึ้น และอธิบายการเข้ามาของพืชเชิงเดี่ยว และวิถีชีวิตที่เร่งร้อนขึ้น หนี้สินที่พอกพูนมากขึ้น ชาวกะเหรี่ยงต้องทำงานหนักขึ้น เวลาที่จะให้กับครอบครัวและชุมชนก็มีน้อยลง ตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในเชิงทำลาย เช่นจากการเดินสำรวจเส้นทางศึกษาธรรมชาติ วัฒนธรรมมอตาจอย คณะวิจัยสังเกตเห็นเถาพลูที่ถูกตัดขาดอยู่ ซึ่งเถาพลูนี้เกาะอยู่กับต้นไม้ขนาดใหญ่ แสดงให้เห็นว่าพวกมันเติบโตร่วมกันมาหลายสิบปีแล้ว เวลาชาวบ้านที่มาแถวนี้ก็สามารถเข้ามาเก็บเอาใบพลูไปกินกับหมากได้ เราพบร่องรอยของการตอกทอย เพื่อปีนขึ้นไปเก็บใบพลูที่อยู่บนยอดไม้สูง แต่เมื่อไม่นานนี้มีผู้มักง่ายไปตัดเถาพลูจนขาดออกจากกัน จนกระทั่งต้นค่อยๆแห้งตายในที่สุด เราเริ่มเห็นสิ่งเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือสัญญาณการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มปรากฏขึ้นทีละน้อย ในขณะเดียวกันก็ยังมีมุมที่แสดงให้เห็นถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้อื่น โดยชาวกะเหรี่ยงจะนำมะละกอสุกมาผ่าซีก วางบนไม้ไผ่ เพื่อให้แมลง นก หรือสัตว์ป่ามากิน แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข เอื้อเฟื้อ และแบ่งปันซึ่งกันและกัน เพราะทุกวันนี้เมื่อการท่องเที่ยวเริ่มขยับเข้ามาสู่ชุมชน ก็เกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆให้กลายเป็นสินค้า เราจึงต้องกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวได้ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และผลกระทบที่การท่องเที่ยวมีต่อชุมชน ความหลากหลาย คณะวิจัยจะนำเสนอเนื้อหาเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ ที่เชื่อมโยงกับขนบประเพณีวัฒนธรรม ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราเดินเข้าป่ามอตาจ่อย เราจะเห็นชาวกะเหรี่ยงเดินหาเก็บผักหลากหลายชนิดในป่า เพื่อนำมาปรุงอาหาร โดยพวกเขาต่างรู้จักผักในป่าเป็นอย่างดี รู้ว่าผักชนิดไหนสามารถนำไปทำอาหารอะไรได้บ้าง หรือมีสรรพคุณอย่างไรบ้าง นอกจากนั้นก็ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับการทำมาหากินตามช่วงฤดูกาล และกิจกรรมต่างๆ พิธีกรรมต่างๆในรอบปี ตัวอย่างแนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์บนฐานวัฒนธรรมกะเหรี่ยง การนำเสนอเนื้อหาเรื่องขนบประเพณีและปฏิทินฤดูกาล ปฏิทินกิจกรรมในรอบ1ปีของชาวกะเหรี่ยงแก่นมะกรูด แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของกิจกรรม มีทั้งกิจกรรมทางวัฒนธรรม ประเพณี และพิธีกรรมประจำปี ที่ผ่านมานักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาเที่ยวแก่นมะกรูด เพื่อชมความสวยงามของแปลงดอกไม้เมืองหนาว สัมผัสอากาศหนาวเย็น และชิมสตรอเบอรี่ในช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนมกราคมเท่านั้น แต่จริงๆแล้ว ถ้ามีการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อเรียนรู้วิถีชาวกะเหรี่ยง ก็สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้เกือบตลอดทั้งปี ตัวอย่างแนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ บนฐานวัฒนธรรมกะเหรี่ยง การนำเสนอความหลากหลายของเมนูอาหารพื้นบ้าน เนื้อหาอีกส่วนหนึ่งที่จะแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของวัตถุดิบ และเครื่องปรุงต่างๆในวัฒนธรรมกะเหรี่ยงโป คือเมนูอาหารพื้นบ้าน ซึ่งนอกจากจะสะท้อนการกินอยู่ที่ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติรอบตัวเป็นส่วนใหญ่แล้ว ยังสะท้อนความเรียบง่ายของวิธีทำ พร้อมๆไปกับความหลากหลายของเครื่องประกอบ อาทิ แกงฟักทอง หรือที่ชาวกะเหรี่ยงเรียกว่าซาเลอเคตา นิยมใส่ผักหลายชนิดที่สามารถหาเก็บได้ในท้องถิ่น เป็นเมนูสุขภาพที่มีสมุนไพรพื้นบ้าน และหลายเมนูก็เป็นอาหารที่นิยมทำในพิธีกรรมต่างๆ อาหารจึงไม่ใช่เป็นสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิตเท่านั้น แต่มีมิติทางจิตวิญญาณ ความเป็นชุมชน และมีความหมาย ความสำคัญที่แฝงอยู่ด้วย ตัวอย่างแนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ บนฐานวัฒนธรรมกะเหรี่ยง การนำเสนอความหลากหลายของพืชและเมล็ดพันธุ์ เนื้อหาที่นักท่องเที่ยวจะได้เรียนรู้อีกส่วนหนึ่ง คือเรื่องความหลากหลายของพืชและเมล็ดพันธุ์ การเปลี่ยนแปลงเข้าสู่พืชเชิงเดี่ยว และงานรับจ้าง ทำให้ชาวกะเหรี่ยงให้ความสำคัญกับการเพาะปลูกพืชท้องถิ่น และการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์พื้นเมืองน้อยลง ที่ผ่านมาเริ่มมีชาวกะเหรี่ยงรุ่นใหม่ที่อยากจะรื้อฟื้นเรื่องเมล็ดพันธุ์พืชท้องถิ่น ทำให้พวกเขาไม่ต้องพึ่งพาเมล็ดพันธุ์จากภายนอกเพียงอย่างเดียว พันธุ์พืชพื้นเมืองได้ปรับตัวมาอย่างยาวนาน จนกระทั่งเติบโตและทนทานได้ดีในท้องถิ่น การปลูกพืชผักท้องถิ่นทำให้ชาวบ้านพึ่งตนเองได้ และมีความมั่นคงทางอาหาร และสามารถจะเป็นหลักหรือเจือจุนส่วนอื่นๆได้หากเกิดวิกฤต นอกจากนี้ชาวบ้านสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้ ซึ่งในปีต่อๆไป พวกเขาสามารถนำกลับมาปลูก แบ่งปัน แลกเปลี่ยน และพัฒนาสายพันธุ์ได้เอง สิ่งเหล่านี้ส่งเสริมวิถีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบบชาวกะเหรี่ยงด้วย หลังจากได้พัฒนาเนื้อหาเรื่องราวแล้ว คณะวิจัยจะได้พัฒนากิจกรรม คนเล่าเรื่อง และสื่อรูปแบบต่างๆ ดังนี้ การพัฒนากิจกรรม สร้างกิจกรรมเพื่อให้นักท่องเที่ยวมีส่วนร่วมมากขึ้น ใช้เวลาในพื้นที่มากขึ้น เรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมแห่งการอนุรักษ์เพิ่มขึ้น การพัฒนาคนเล่าเรื่อง พัฒนาศักยภาพเรื่องการถ่ายทอดข้อมูล การเล่าเรื่องราวของชุมชน พื้นที่ อาจจะเริ่มต้นที่เด็กและเยาวชน มีค่ายยุวมัคคุเทศก์หรือไกด์น้อย
ยังไม่ถึงใช่ไหมกี่วัน
การพัฒนาสื่อในรูปแบบต่างๆ เพื่อเล่าเรื่อง อาทิเช่น คู่มือ หนังสือเล่มเล็ก แผนที่ การเชื่อมโยงหน่วยงานและการจัดการชุมชน สำหรับแนวทางการเชื่อมโยงหน่วยงานและการจัดการชุมชนนั้น คณะวิจัยได้ร่างแนวไว้ดังนี้ การเชื่อมโยงหน่วยงาน นโยบาย นักท่องเที่ยว การพัฒนาการท่องเที่ยวบนฐานวัฒนธรรม จะต้องอาศัยความเข้าใจร่วมกัน รวมทั้งการประสานแนวทางการดำเนินงาน ระหว่างหน่วยงาน องค์กร บุคคลในพื้นที่ ทั้งในระดับชุมชน ตำบล อำเภอ จังหวัด และกลุ่มจังหวัด นอกจากนั้นยังจะต้องทำงานเรื่องนโยบายการท่องเที่ยว และนโยบายที่เกี่ยวเนื่อง ซึ่งต้องมีมุมมองทั้งย้อนหลังและมองไปในอนาคต เรื่องการท่องเที่ยว และการบริหารจัดการภาพรวม ยกตัวอย่างเช่น การถอดบทเรียนการท่องเที่ยวที่ผ่านมา การประเมินผลกระทบของการท่องเที่ยว การพัฒนากติกาชุมชน การพัฒนาข้อบัญญัติในท้องถิ่น เพื่อที่การพัฒนาการท่องเที่ยวจะให้ความสำคัญกับทั้งสิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม เหนือเรื่องรายได้และการเติบโตทางเศรษฐกิจ ส่วนเรื่องนักท่องเที่ยวนั้น ดังที่กล่าวมาแล้วว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวยังแก่นมะกรูด ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวทั่วไป และการไปเที่ยวแก่นมะกรูด กลายเป็นเรื่องตามกระแสจากการติดตามสื่อโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Instagram ทั้งนี้การส่งเสริมการท่องเที่ยวยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์เจาะไปยังกลุ่มเป้าหมายเฉพาะที่สนใจเรื่องวัฒนธรรม หรือกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติ และยังไม่ได้พัฒนาพื้นที่ให้คนภายนอกได้เข้ามาท่องเที่ยวแบบศึกษาเรียนรู้ ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวบางกลุ่มที่สนใจอยากเดินป่ากับชาวกะเหรี่ยง เรียนรู้การหาอยู่หากินในป่า หรือบางกลุ่มชื่นชอบการเดินป่าที่ยังไม่มีเส้นทางเดินที่สะดวกสบายมากนัก โดยมีชาวกะเหรี่ยงเป็นคนนำทาง พาไปเรียนรู้วิถีชาวกะเหรี่ยง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วยังมีนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบกิจกรรมผจญภัยแบบนี้อยู่อีกพอสมควร การขยายตลาดรองรับ ทั้งตลาดผลผลิตเกษตร ของที่ระลึก สินค้าทางวัฒนธรรม ที่พัก กิจกรรมท่องเที่ยว ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่าย ปัจจุบันตลาดซาวไห้เป็นตลาดพื้นบ้านขนาดใหญ่ที่รองรับผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้าน อาทิ พืชผักผลไม้สดจากไร่ ซึ่งในอนาคต หากการท่องเที่ยวในชุมชนกะเหรี่ยงแก่นมะกรูด เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ก็อาจจะใช้ตลาดซาวไห้เป็นพื้นที่สำหรับประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ เนื่องจากในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์จะมีนักท่องเที่ยวและคนในท้องถิ่นที่เดินทางแวะตลาดแห่งนี้ การจัดการชุมชนและจัดการความรู้สำหรับการจัดการภายในชุมชนนั้น จะต้องคิดว่าการท่องเที่ยวไม่ใช่เพื่อนำรายได้มาสู่ชุมชนเพียงอย่างเดียว การท่องเที่ยวยังสามารถจะเป็นโจทย์เพื่อดึงชุมชนเข้ามาจัดการตนเองได้อีกด้วย โดยเฉพาะบทบาทของผู้คนในชุมชน การเชื่อมโยงผู้อาวุโสกับคนรุ่นใหม่ ทุกวันนี้ช่องว่างระหว่างเด็กกะเหรี่ยงวัยรุ่น คนรุ่นใหม่ กับผู้อาวุโสมีมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ละรุ่นก็มีความสนใจและความคาดหวังที่แตกต่างกัน การวางแผนการท่องเที่ยวร่วมกัน จึงอาจจะเป็นเครื่องมือรวมชุมชน และรื้อฟื้นวัฒนธรรมแห่งการอนุรักษ์ขึ้นมาได้
มาเลอะได้